สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Anno สิบแปด ค่ะ ที่เก้านะคะ สร้างไปเรื่อย ตอนนี้เหมียวเริ่มสร้างเขื่อนแล้วค่ะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่า ตรงนี้คือสถานที่ที่เราจะวาง warehouse นะคะ เพื่อให้เขาขนของเอาลงไปสร้างเขื่อนได้ แล้วที่เราสามารถสร้างเขื่อนได้เพราะว่าประชากรขั้นที่สามก็คือ Artista ที่ New World เนี่ย ครบแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวอัป
A still life without grapes.
เกรดขึ้น มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เออ เฮ้ย ตรงนี้ขาดอะไรอ่ะ
I read a story about a man who built cities.
เอ้า
We need raw materials.
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ อ่า
The more the merrier.
เห็นที่จะต้องก๊อปตรงนี้ก่อนปะอ่า โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน เช็คตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่า ต้องเพิ่มรายการผลิตของตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ผลิตจาก อืม เราผลิตจากที่ New World ได้แล้วนะคะ นี่ แต่ว่าต้องใช้เหล็ก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเหมียวขับเครื่องบินไปซื้อ อีเหล็กนี่มาก่อน
Airborne and ready to go.
อืม แล้วก็จะเอานี่ขนส่งกลับไปนะคะ เริ่มได้ของกลับไปแล้ว เอาพริกกลับไปด้วยฮะ เออ เอากลับให้หมด ไหนๆก็ขนมาขนได้ละ มันสำปะหลังเอาไปให้หมดฮะ โอเค อ่า เอากลับไปที่ Cloud Fall ฮะ เรียบร้อย อ่า ตอนนี้ผมสร้างประชากรตรงนี้เต็มแล้วนะคะ
We survive.
เออ อ่า เดี๋ยวเราจะทำโรงผลิตเหล้ากับซอสพริกนะคะ เพราะว่า ความปริมาณความต้องการไม่พอดูดิ คนมันเยอะขึ้น เหล้าก็ไม่พอ ซอสพริกก็ไม่พอ เขาเลยไม่ค่อยจะ happiness เท่าไหร่นะคะ เอาใกล้ๆตรงนี้ไหมไม้ขานนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เครื่องบินเราบินไปตรงนี้แหละใช่ไหม เหมือนต้องการไม้นะคะ
Ready the ropes.
เดี๋ยวเอาไม้ที่ไม้ตรงนี้เยอะ เดี๋ยวให้เครื่องบินแวะตรงนี้ฮะ อ่าโอเค ก็อัปเดตทุกคนก่อนขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่เมืองหลักของเรา ก่อน
Frigate first class.
เมืองหลักก็ยังอยู่ที่เดิมฮะ ยังไม่ได้อัพไป ไหน เพราะว่า
No need for hyperbole, but thank you.
ของมันขาดนะคะ แต่ว่าทุกอย่างโอเค
Life is like seawater
ประชากร อาร์ติสต้าก็เยอะขึ้นนะคะ
that only deepens one.
engineer น้อยลงนะคะ แล้วก็
Power's off. Food's going to waste.
เออไม่ไปไหน ยังไม่ไปไหนจ้ะ <laughs> อ้าว souvenir นะคะ อ่ะ เออเอาสิ เอามานี่แหละ อ่ะ เอาไว้นี่ให้หมดนะคะ อะไรก็แล้วแต่ใดๆ เดี๋ยวดูก่อน
Shine your blow lamp on this, would you?
เอาให้ไปถ่ายรูปที่ไหน
Go then, I've got stuff to do.
อ่ะ ถ่ายรูปนี้ได้หมื่นหนึ่ง เอาสิฮะ งานง่าย นี่ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูเรือที่ New World
Nice juicy little oyster that is.
เขาต้องการอะไรวะ เรือเราขาดไปหนึ่งลำใช่ไหม อ่า อันนี้คือเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเอ่ย กระจกมันไม่พอนะคะทุกคน อาจจะต้องขายอะไรบางอย่างไหม ได้เยอะไหม ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน เพราะว่าไม้เราก็เยอะ เอากระจกไปเปลี่ยนชุดมา น่าจะ work ไหม ก็ไม่ work เอาเนื้อ อืม ที่ทรัพยากรอะไรมันน้อย อิฐไหม อ่ะ อิฐได้ห้า เออ อ่ะ อิฐ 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 ไม่ได้ มันเอากระจกเท่านั้น เอ่อ เอาชุด ที่นี่เหมือนต้องการได้ชุดเยอะๆนะคะ โอ้ ได้น้อยจังอ่ะ อืม ถ่านหินไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวลองไม้ดิ ชุดไม่เคยพอนะคะ อู้ เอาแค่นี้ก็โอเค เพราะไม้เรามีเยอะนะ ทิ้งไปก่อน อ๋อ อ่ะ แค่นี้ก็พอ เหมือนกับเขาให้เราสร้างอะไรปะวะ แต่ว่ารอก่อน มาตรงนี้ก่อน
You can rely on us.
ที่นี่เหมือนยัง ค้างไว้ก่อนนะคะ
I should be honored.
เดี๋ยวไปอัปเกรดที่อื่นก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา เรือบินไปไหนอ่ะถึงตรงนี้ ละ
What'll it be?
เมื่อกี้เรามาทำอะไรนะ <laughs> เราจะมาทำอะไรนะอ๋อซื้ออันนี้อ่าโอเค มีอะไรขายไหมป่าช้าสักหน่อย ลุงคนนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ โอ้ คือผลิตได้ไวนะคะแต่ว่า เราต้องนี่ ค่ามันทนแนนก็สูงขึ้นไม่เอานะคะเราไม่เอา เราไม่เอาโอเคเอาแค่นี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวแวะเอาไม้ตรงเมืองนี้สักหน่อย
Adjusting for winds.
อ่ามาถึงแล้วฮะ เอาไม้ ไปสร้างเมืองต่อฮะ
Keep her constant.
โอเค จากเราก็ไม่เคยพอนะคะ โอเคเราไปดูแจม โอ้เกือบเต็มแล้วแต่ไม้ขาดนิดนึงนะคะเกือบแรก พอเราสร้างเขื่อนได้แล้วเนี่ยอันนี้อันนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาค่ะตรงนี้ เราจะมีไฟฟ้าทั้งเมืองเลยค่ะแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องผลิต อ่าไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยเพื่อ ส่งไปที่ นู่นฮะ อ่าที่ไหนอะ ที่คาฟอร์ฮะเออ ตอนนี้เหมือนกำลังงงว่ะเดี๋ยวนะ เออมัน coffee มันเยอะเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนออกไปอันนึง เอาเป็นอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปผลิตซิบาเนียฮะ อ่าโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ เอ่อเครื่องบินขนส่งมารับด้วยอีกลำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้าง engineer ขาดนะคะ
Your city has grown more beautiful.
สี่ สี่ แปด influence แปด อีกลำหนึ่งอีกสักลำ อันนี้เดี๋ยวจะขนส่งไป เหมือนมีโลกเลยนะคะที่นี่ อันนี้คือเหมียวไม่แน่ใจว่าเขาต้องการให้เหมียวทำอะไรวะเขาบอกว่า build a night life night life มันต้องมีอะไรบ้าง restaurant เหรอ ใช่ไหม เออ มันจะต้องมี night life อะไรบ้างอะบาร์หลายๆอันเหรอ เนี่ย
Putting the first foot out of the door was the best decision I've ever made.
Within six tile of Iceland ใช่ปะ ใช่ไหม มันต้องบิวหลายๆอันใช่ไหม เดี๋ยวเน้นสร้างที่นี่ก่อนนะคะ ยังไม่ไปทำที่อื่นนะ อืม Marmalade Marmalade นี่ไง มันก็ใกล้แล้วนะ บาร์เหมียวก็สร้างแล้วนะ เอาอันนี้ได้ปะ ปรับตรงนี้ได้ปะ อ่า ถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็น คาเฟ่ไหม คาเฟ่ถือว่าเป็น nightlife ไหมคะ Oh God ไอ้นี่ไม่ถึง อีเนี่ยอะไรอ่ะ ขยับหน่อย
Your ship has returned from its voyage.
ว้าว โอ้ โอ้ ยาก ขับได้ไหม ขับใส่ตรงนี้ไม่ได้ อยู่ตรงนี้ดีแล้ว อืม
Coming soon, new dishes?
ขายอะไรอ่ะ
Intriguing, intriguing.
ขอดูหน่อยทำยากเปล่า อืม อันนี้มีอยู่แล้วนะคะ อ่า โอเค ขายเลย ไม่รู้จะเป็น nightlife ได้หรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวจะลองเสี่ยงดู
Aye.
อ่า โอเค มาละ เรือลำนี้ เอาไปตามล่าหาสมบัติมานะคะ ระหว่างนี้เรากลับไปที่ New World แป๊บ เพราะว่าเรายังมีอะไรทำเยอะ จริงๆ โอ้โห มันต้อง ทำหลายอย่างมาก
Skies are clear.
เนี่ยเอาไม้ไปเพิ่มนะคะ แล้วก็อีก
Sky's the limit.
อ่ะ แล้วกลับไปขนต่อ เพราะว่าไม้เราขาดนะ เมื่อกี้เราอัปเกรดบ้านนะคะ ตอนนี้เหมียวยัง ไม่รู้ว่าเครื่องบินอีกลำอยู่ไหน อยู่นี่ป่ะ
Just say the word.
เครื่องบินอีกลำอยู่ไหนวะ อ๋อ ขนของอยู่นะคะ ไฟฟ้ามาไม่ถึง เพราะว่าน้ำมันไม่พอนะคะทุกคน น้ำมันไม่พอจริงๆ เหมียวพยายามแล้ว คือเราต้องอัปเกรด
Airborne and ready to go.
ไปอีกขั้นหนึ่งก่อน ถึงจะทำท่าเรือที่ทำไอ้นี่ได้ อุ๊ย นี่ไง เอาโมเดลพูดนะคะ oil tanker มาแล้วฮะ มาแล้
Your ship has returned from its voyage.
ว World class มาแล้ว cargo ship ถึงเวลาเปลี่ยนเรือแล้วฮะ เอาไงดี อ่ะ ลองสร้างมาสักอันหนึ่งนะคะ
What'll it be?
มัวแต่พูด มันได้ตั้งนานแล้ว ก็ลืมนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปที่โอนเบอร์นะคะ เพราะว่า น่าจะมีของอะไรที่เราสามารถ เอามาตรงนี้ได้ เนี่ย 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 แคน เดี๋ยวไปสุ่มกาชาแป๊บหนึ่งนะ เขาต้องการเอามาทำอาหาร
Just how is your conscience?
โอ้ ขอคนโปรดหน่อย อุ้ย อันนี้เอาวันนี้ไปทำอะไรอ่ะ Trade Union Oil Power Plant Work อืม ไม่เอา เหมือนสุ่มแค่นี้พอมันเปลืองตังค์นะคะ แป๊บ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 เดี๋ยวเปลี่ยน ลุงคนนี้ไปทำอะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้สามสิบเลยอ่ะ พอก่อน ไม่ดี
Skies are clear.
Coloured me a twelve-sided puffin.
อ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องบินกลับไปเอาเหล็กกับอะไรสักอย่างมาที่โอนเวอร์นะคะ
Lift achieved.
เดี๋ยวกลับไปรอก่อน เพราะมันต้องใช้นะเฟสต่อๆไปในการทำแดมนะคะ เนี่ยขั้นต่อไปมันจะบอกไว้ว่าเอาอะไรบ้างแต่ยังไม่บอกตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนรอไปก่อน ขอดูตรงนี้หน่อยเกิดอะไรขึ้น อันนี้มันไม่ได้บิวเลยมันขี้เกียจ ไม่เป็นไร
Ready for a challenge.
The people celebrate your leadership.
ดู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  เซอร์เบตไปเลย อ่า Palace ยังไม่ได้สร้างนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ อุ้ยแบงค์มาแล้วเหรอ อ่า เอา แบงค์มันต้องค่อนข้างใหญ่นะคะ แบงค์เดียวนะ อ่ะ
Ah, the sound of cash registers and the smell of freshly printed money.
Rather a rum situation. After all, there's always something more to be done.
โอเค แบงค์มาละ มีอะไรอีกไหม
Cruising home?
เหมือนตรงนี้เหมือนน่าจะทำหมดแล้วนะ
Steaming up to the platform, ready to show your class?
หิวอ่ะคุณลุงคนเนี้ย ขนมปังเราขาดอะค่ะ อ่า ขนมปังไม่มี Oh my god
Look busy, people.
ขนมปัง ขาด เดี๋ยวขอเช็คก่อน อืม โอเค
Steaming up to the platform. Just what the doctor ordered.
โอเค ให้ทำอะไรอีก
All going swimmingly.
โอเค ต้องการรูปถ่ายของ pig farm ก็คือฟาร์มหมูนั่นเอง
This business has put me off my swing.
นี่ฮะ ถ่ายไปเรียบร้อย โอ้
Ah, the very thing.
อ่าเรียบร้อยตรงนี้
I don't have all I need for my canvas.
อันนี้ไม่มี quest อะไร อีกคะ
All going swimmingly. Rather a rum situation, what, what?
ทำ quest ให้คน รู้อันนี้อยู่
Just what the doctor ordered.
ไว้ที่ Town Hall นะคะ โอเค เขาจะ happy มากๆ โบนัส income five
Your ship has returned from its voyage.
Skies are clear.
โอเค check something here นะคะ อ่า ขนไปให้หมดเลย โอเค เข้าพอฮะ แล้วไปที่ New World ทันที เช็คทีสิบสองนาทีนะคะ อ่า ช่วงระหว่างนี้เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนะคะ
You should go sit in the shade, boss.
เอาเรื่องของเรื่องคืออันเนี้ย ไม่พอนะคะ คือมันจะปลูกตรงนี้ละแบบนึงแต่ประเด็นคือ จะปลูกที่เมืองอื่นเอานะคะ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวขนเข้าเมืองละใหญ่เองดีกว่าเนาะ เพราะว่า มัน มันหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Your ship has returned from its voyage.
เดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะคะ No way. หนูอยากได้เหมือนไอ้นั่นอะอืม ลบทิ้งได้ปะ
A competitor's island is under siege.
อ่า เอ่อ เดี๋ยวนะคะ
Oh dear, dear, dear.
อ่าเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะขนจากที่นี่เข้าเมืองใหญ่เองเนาะ
We're in the presence of a virtuoso.
Airship Technician อ่ะโอเค
Still waiting for it to arrive.
หก เราเอาสี่ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาเรือมาขนของจากตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวกลับไปดูเรือตรงนี้มีปะ
Workforce shortage.
ที่ไหน work for sure อ๋อโอเค เรือน่าจะอยู่ที่โอนเวอร์นะคะ อ่าเจอละ
What'll it be?
อืม เธอต้องไปที่นู่นว่ะ New World ของมันขาดไป
Awaiting new horizons.
New World มาที่นี่ แล้วก็ไปที่ Cloud Fall ฮะ โอเค เยอะไปป่ะวะ อืม เอาสีตัดไปไหน อันนี้ไปไหน อ่ะไป เราใช้เรือเยอะมากเลยอะเดี๋ยวค่อย manage ทีหลังนะคะ ตอนนี้ เจ๊คนนี้ไม่ค่อย work นะคะ ลุงคนนี้ทำอะไรอะ Effect Bank Broker เหรออืม
My life is
เอาไป
New orders,
my prison.
กัน
Admiral.
เอาไปไปซื้อไป นี่คนนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ป้าคนเนี้ย โอ้ เนี่ยเอามาทำไมเนี่ย อืม มาเพื่อลวงหลอกเรา รอก่อน ซื้อไว้ก่อนยังไม่รีบนะคะ เดี๋ยวไปดูที่นี่อีกที่หนึ่ง
Ship constructed.
อืม อืม Ship construct แล้วนะคะ เราก็ได้แอร์ลำใหม่
Lift achieved.
เดี๋ยวเราจะให้เขามาขนของเลย
Your ship has returned from its voyage.
อ่า โอเค ลำนี้เดี๋ยวไปที่โอนเบอร์ฮะ ส่วนลำนี้จะให้ไปที่
Skies are clear.
นิวเวอร์ฮะ เอ่อ ซานดูโนอะไรสักอย่าง เอาจริงหมูสร้างแค่นี้ก็พอนะ ตอนแรกจะเอาตรงนี้ก็ ขี้เกียจก็เลยแบบป้ายชมพูก็เลยยึดไปเลย สวยไปเลย ช่างมัน เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่เขื่อนหยุดที่จะ finish แล้วนะคะ ไปค่ะ